ไอ้ทุย
ครับ
เมื่อกี้กูสั่งว่าไง
ให้ไล่มันกลับไป
แล้วมึงไล่ยัง
ไล่แล้ว
แล้วมันไปไหน
ก็คือว่าไล่มันจากข้างนอกให้มันเข้ามาข้างในครับ
ไอ้บ้ากูให้มึงไล่กลับไปไปไหนก็ได้ไม่ต้องเข้ามาในบ้านของกู
เหรอ ก็ผมก็ออกไปไล่มันจากข้างนอกให้มันเข้ามาข้างในไปเลย
กูนี่สั่งอะไรมึงเนี่ยเหมือนสั่งขี้มูกสั่งแล้วไม่ได้ดังใจเลย
กำนันครับ
ไอ้ทุ่ง นี่เองมาบ้านกูทำไมวะเนี่ยฮะ
อ๋อก็กฐินนะน้องสาวฉันบอกว่ากำนันน่ะไปที่บ้าน ว่าจะคืนโฉนดที่นาให้นี่มันเป็นความจริงเหรอครับ
ก็จริงอะสิตอนแรกฉันไปที่บ้านของแกตั้งใจจะไปเก็บเงินเพราะแกเนี่ยกู้หนี้ยืมสินฉันไปทั้งต้นทั้งดอกไม่เคยส่งแม้แต่สตางค์เดียวแต่ฉันไม่เห็นสภาพการเป็นอยู่บอกตรงเลยว่าเมตตาสงสารเห็นกับความเป็นเพื่อน ก็เลยบอกกับลั่นทมว่าฉันเนี่ยยกหนี้ยกสินให้หมดไม่เคยคิดจะเอาแม้แต่สตางค์เดียว
นี่เป็นความจริงจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงอะสิแล้วโทมก็มาที่บ้านฉันมาให้มาเอาใบโฉนดที่ดิน
โอ้ อ๋อ
แล้วตอนนี้แล้วโทมก็ได้ใบโฉนดที่ดินก็กลับไปแล้ว
เอากลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วสิ
ยัง
เอ้ย อะไร
ก็อยู่ใน
มึงอยู่เฉยๆมึงจะพูดอีกไหม
ไม่พูดไม่พูด
พูดสิ
ไม่พูดหรอกครับบอกว่ากลับไปแล้ว
ใคร
เมียมันกลับไปแล้ว
ใช่
เฮ้ยเมียมึงก็กลับไปแล้วกลับไปทางนู้นเลยนะ
ไปทางไหน
ทางนู้น
ไอ้เรื่อง ทางนู้นน่ะมันห้องกู
เนี่ยก็นี่
แล้วหัวมันไดอยู่ทางไหน
ทางนู้นเนี่ย คือแขนมันคอก
อ๋อแขนคอกสาธุลิเกเลิกขอให้มันคอกงี้ตลอดไป
กูหายแล้ว
นี่ทะลึ่งจริง จะทุ่ง
ก็ผมไม่เห็นเจอเลยครับว่าเราทงกลับไปทางไหนเนี่ย
มันทงกลับไปแล้วจริงๆอะไรเองมาทางไหนเล่า
กลับไปแล้วจริงเหรอทำไมไม่เห็นเจอเลยล่ะ มาทางหน้าบ้าน
เองมาทางหน้าบ้าน
ใช่น่ะสิ
แล้วเองจะไปเจอกับละทมได้อย่างไร ละทมเนี่ยด้วยความรีบร้อนบอกว่ากลัวลูกจะร้องหิวนมขอเดินลัดไปทางหลังบ้านบอกว่ามันใกล้ดีแล้วเองมาทางหน้าบ้านมันก็สวนทางกันที่ว่าป่านนี้ละทมคงถึงบ้านแล้วแหละถ้าให้ดีแล้วก็มึงรีบอุ้มลูกของมึงเนี่ยกลับไปหาเมียมึงที่บ้านเลย
งั้นขอบใจกำนันมากนะฉันไปก่อนแล้วกันนะกำนันโอ้ยลูกใช้หิวนมด้วยสงสัยจะ
ไปเถอะ
ในห้อง
รีบไปก่อนแล้วกันนะลูก
ไปโชคดีโชคดีทุ่ง
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องลูกนะเดี๋ยว
พี่ทงช่วยละทมด้วยละทมถูกขังอยู่ในห้องพี่ทง
ก็แค่นั้นแหละ
ละทุม ละทุม
มันจะไปอยู่แล้วเชียว มาร้องอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
ได้ยินเสียงเมียรักเจ้าร้อง ถูกขัง อยู่ในห้อง และทูลหัว ไอ้ทรชน และคนชั่ว สร้างเรื่อง มองมัวรู้เมือง
ไม่ว่าลูกเขา เฮ้ย
เฮ้ยจะดังเลย
กูรำคาญแมงจริงๆเลย
อ๋อ
ไม่เข้าปากก็กัดตามริมผีปากแล้วกัดเจ็บๆในแมงเนี่ย
อ๋อแมงเข้าคอ
แมงเข้าคอ
ทำไมไม่ไปซื้อกินล่ะ
ไอ้เรื่องไม่ใช่แมงทอด
เหรอ หิวก็ไม่บอกจะกินแมงทอด
ทำอย่างนี้ได้ไง
ไม่ว่าลูกเขา และเมียใคร กูถือว่าได้ เป็นดี เมียมึงสวยเข้าไส้ใช่เศร้าสี กูขอคุกคีเคียงข้าง
กูขอด่า เอาไอ้หน้าด้าน
โอ้ย
ไอ้หน้าด้าน
ไอ้ทุยไอ้ทุยไอ้ทุย
ครับ
แม้แต่เมียใครก็จะเอา
มันด่ากูไอ้หน้าด้าน ด้านยังไงวะหน้าออกจะใสจะหล่อจะตาย
ใส่ตรงไหนแล้วหน้ากำนันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ด้านยิ่งกว่าถนนลาดยางมาต่อยอีก10 ล้อเหยียบไปเหยียบมาอย่างไงอย่างนั้นแหละหน้ากำนันน่ะ
โอ้ยทะลึ่งนี่มันฟันหัวแบะตัวนี่ หน้ากูไม่หนาขนาดนั้นหรอก
เหรอครับ
หน้ากูมีอยู่แค่คืบกว่า
อ๋อ
ยางมาต่อยก็โถมเป็นศอกเป็นเม็ด
เหรอ
เออ
แต่หน้าเหมือนยางมาต่อยเลยเนี่ย
อยากจะย้ำอีก
ยิ่งดูยิ่งเหมือน
กูขอด่าเอาไอ้หน้าด้าน
ให้นา ถ้ากูนั้น ยังนา
แม่ทำด้วยหน้าถีบมั้ง
ยังนา
ทำไม
ไอ้อามนุษย์ กู สุดพันรนา
ใครจะว่ากูชั่วช้า ก็ช่าง
นี่มึงโกงเกินเขา เมาเขีย นิสัยชอบเปรียก็ลาง
ไอ้ทุย
ครับ
มันว่ากูชอบเลียก้นลางเป็นอะไรวะ
หมาครับ
มันจริงเหรอวะเนี่ย
จริงครับ
ไอ้ทุ่ง
จะทำอย่างนี้ได้ไง เราเป็นผู้ร่วมน้ำสาบานแท้ๆเหตุไฉนใหญ่เล่า เจ้ากักขังเมียเราอยู่ในห้อง
กูบอกตรง
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
มึงกับกูเคยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน แต่บังเอิญมึงเสือกมามีเมียสวย และบังเอิญคนอย่างกูนี่ก็ชอบของสวยๆงามๆแต่ด้วย เมียมึงกูขอแล้วกันเห็นกับความเป็นเพื่อนกูยกหนี้ยกสินให้กูขอเมียมึงแค่คนเดียว
หยุดเลยนะ
ทำไม
เมียใครใครก็รัก
ใช่
จะมาขอเมียฉันแบบนี้เป็นคงทำไม่ได้ฉันไม่ลูกเลยกัน เจ้านี่มันเลวจริงๆ
ในเมื่อมึงไม่ให้กูงั้นกูบอกตรงเลยว่ามึงขึ้นมาบนเรือนห้องกูมึงมาได้แต่มึงไม่หมดสิทธิ์ที่จะกลับ
มันตายอย่างแน่นอน
ใช่
ดูสิกำนันมาบ้านกำนันมีดสักเล่มเข็มสักอันก็ไม่มีติดเนื้อติดตัวมาเลยแล้วมันจะสู้อะไรกำนันได้
มันสู้กูไม่ได้หรอก
มันต้องตายโดนเราฟันยับโดนเราแทงยับ
ตาย ใช่
อ่ะ แต่ในฐานะที่กูมีเป็นลูกผู้ชายเหมือนกับมึงกูมีมีดสองอันกูแบ่งให้อันหนึ่ง
เฮ้ย
ถ้าเกิดฆ่ามาได้ฆ่าไม่ให้ตายเลยนะ
ไอ้ทุย
ฮะ
มึงข้างใครกันวะ
อ๋อข้างกำนัน
ข้างกูแล้วมึงไปยกส่งดาบให้มันทำไม
ขอบใจมากนะ
สงสารมัน
ไอ้ทุ่งในเมื่อมึงคิดจะสู้ต่อกูงั้นมึงฟังกูให้ดี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมึงกับกูตัดขาดการเป็นเพื่อนแล้วกูเนี่ยจะขอเป่าประกาศว่ามึงคือโจรร้ายขึ้นปล้นบ้านกู
อย่างนั้นเหรอได้สิถ้าเกิดฉันมีชีวิตอยู่ยังไงเนี่ย เมียฉันก็ให้แกไปไม่ได้หรอกเว้ย
ไม่ให้ตาย
แล้วก็เกิดการต่อสู้กัน
ไอ้ทุ่งระวังตัว กำนันตายเหอะ ไอ้ทุ่งหนีไปไว
ไอ้ทุยตามไปฆ่ามัน
ตามทำไมล่ะกำนันอย่าไปตามมันเลย
แล้วเจ้าทุ่งก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดก็ฉันนั้น ฉากนี้เราขอพาแฟนผู้ชมมาพบกับ น้ำทิพย์จันทา ดาราฝ่ายหญิงประจำทีมงานของเราคนหนึ่ง
ว่าฉันได้ลือ ชื่อสายทาน แม้รูปร่างของฉัน น่ารัก หนุ่มแก่สนใจ เชิญมาสมัคร ยังขาดคู่รักดื้อรั้น ตั้งแต่ผัวฉัน นั่นมาตาย ฉันเลยเป็นไม้ มานานแล้ว ฉันเองก็ไปช่วยร่อนสายทานก็ตอนนี้อุ้ยมีผัวก็ตายจากแล้วก็ทิ้งลูกน้อยไปให้คนหนึ่งโอ้โหพูดถึงนะเมื่อครั้งเก่าครั้งก่อนครั้งอดีตอ่ะ
ช่วยด้วย
มีเพื่อนรักเพื่อนเกยด้วยกัน
แล้วเป็นเวลา
ช่วย
สองคน
เดียวเจ้าทุ่ง
ด้วย
มีชื่อ
นะครับ
ช่วยด้วย
ว่าเจ้าเทิดกับไอ้ทุ่ง
วิ่งหนีกำนันเทิด
แต่พูดก็พูดเถอะนะไอ้เทิดเนี่ยเป็นคนมีนิสัยยังไงไม่รู้
มาหลบที่บ้านสายทานนะครับ
บ้านใครก็ไม่รู้
สู้ไอ้ทุ่งก็ไม่ได้
ยังไงยังไงก็เข้ามาก่อนละ ไม่รู้จะเธอจะตามมาทันหรือเปล่า
เป็นเพื่อนรักเพื่อนเกิดกัน
มันคงต้องตามมาแน่
ไม่รู้ว่าป่านนี้เจ้าทุ่งเนี่ยมันจะเป็นตายร้ายดียังไง
แล้วฉันจะหลบหนีมันพ้นหรือไม่ก็ไม่รู้
จะอยู่ยังไงเราเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนคนนี้จริงๆเลย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนจ้า คือว่าฉันไม่ตั้งใจจะเข้ามาในบ้านคือว่าฉันน่ะหนีร้อนมาเพิ่งเย็นคือว่าฉันไม่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ทุ่ง
สายทาน
สายทานเองมาเพื่อน
เฮ้ย สายทานเลยเนี่ยโอ้ยสายทาน
โอ้โหนี่เป็นไงมาไงวะเพื่อน
อ้าวเฮ้ย
ไอ้ทุ่งลูกใครร้องวะ
โอ้โอ้อย่าร้องอย่าร้องโอ้โห
ตายดีอกดีใจถึงก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าเลยนะแก
ดูสิ นี่ดีนะเป็นลูกลิเกแม่ ถ้าเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาถ้าหล่นไปอย่างเงี้ย แขนขาดต้องหักไม่หัวแตกแน่เลย
เฮ้ยนี่ทุ่งนี่เองไปไงมาไงวะเพื่อนโอ้โหนี่มีลูกแล้วเหรอว่ามานั่งคุยกันก่อนมานั่งคุยกันก่อน
แกรู้หรือเปล่า ฉันนึกไม่ถึงเลยนะว่าไอ้เทิดเพื่อนร่วมน้ำสาบาน มันจะกล้าทำกับเราขนาดนี้
มาทำอะไรวะ
ฉันไปกู้หนี้ยืมสินมันมาก็จริง แต่ฉันไม่มีเงินใช้หนี้ แต่มันบอกว่าจะคืนโฉนดที่นายกับฉัน ให้เมียฉันและทมไปเอาถึงที่บ้าน แล้วหนำซ้ำมันยังกักเมียฉันอยู่ที่บ้านอยู่ในห้อง พอฉันไปตาม มันก็ว่าฉันเป็นเสือเป็นโจรฉันจะปล้นบ้านมัน
ก็ฉันบอกแกแล้วไงวะ ว่าไอ้เทิดเนี่ยเป็นคนนิสัยใจคอยังไงนะเองน่ะไปไม่น่าไปไว้วางใจมันเลยเพื่อนนะ
โอ้ย
เอาตายแล้วลูกแกร้องโอ้โห
ลูกฉันเป็นผู้หญิงคนผู้ชายคนหนึ่งวะ
นี่ลูกแกนะ รุ่นราวคราวเดียวกับลูกฉันเลยนะเพื่อนเอาอย่างนี้อย่างนี้เอาเดี๋ยวนะ
ร้องนะลูกโอ้ยอย่าร้อง ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หิวมันหิวนมมากเลยไม่ได้กินนมเลยนะ
เดี๋ยวเอาลูกแกมากินนมฉันก่อนโอ้โหนมกำลังคัดเลย
เอาผู้หญิงไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกันนะเพื่อนเดี๋ยวฉันให้นมลูกแกกินก่อน
โอ้ย ดู
แล้วเป็นเวลาเดียว
เฮ้ย
สงสัยลูกจะหิว
นะครับ
ไอ้ทุย
กำนัน
นมมากแล้วนะ
โอ้โหดูสิทุก
เทิด ก็นำลูกน้อง
ตามไปฆ่ามัน
ลูกของแกน่ะพอได้กิน
ล้อมบ้านของสายทาน
ล้อมบ้านไว้
นมปุ๊บ
เอาไว้
ไอ้เทิร์นเฮ้ยกูอยู่ไม่
เงียบ
แล้วเจ้าทุ่งตกใจ
ได้แล้วกูไปก่อนนะไอ้เทิร์น
ไอ้ทุ่ง
โดดลงหลังบ้านไปนะครับ
อะ
ทันไหม
เอา
เฮ้ย
ทันไหมกำนัน
นึกว่าใคร
ไอ้เทิด
สายทาน
สายทานเองว่าเพื่อน
โอ้สายทานเพื่อนหนู
โอ้โห
โอ้ยกำนัน
โอ้โห แม่เพื่อนแต่ละคนเนาะ
ไอ้ทุย
ครับ
มึงเขบกูทำไมเนี่ย
โอ้โหก็ดูสิเอวเป็นหมาเลย
มึงจะบ้าไง ทำหมาแล้วมันอย่างนี้นี่กูสายเอา
ก็นั่นแหละโอ้โหเอวเป็นระบิงเลยกอดกันก็กอดดีๆจะต้องไปโอ้โห
กูดีอกดีใจนานๆกูเจอเพื่อนกู
เฮ้ย
สายทาน
นี่เรามาลัยพัดเรามาลัยหอบ เองมาถึงที่นี่วะแต่เทิด
ลมคิดถึงสายทานกระมัง
โอ้โห
นี่บอกตรงเลยนะที่ฉันมาเนี่ย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอกว่าแต่ว่าโอ้โหสายทาน ฐานะบ้านช่องใหญ่โตร่ำรวยเมื่อก่อนไม่เห็นรวยอย่างนี้เลยนี่
แหม ไอ้เพื่อนน่ะพูดก็พูดเถอะนะไอ้คนเราน่ะมันมีบุญวาสนาไม่เหมือนกันตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะฉันน่ะก็ไม่ได้แบบผัวร่ำผัวรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ตอนเนี้ย ผัวฉันตายจากไปแล้วทิ้งสมบัติพัสถานไว้ให้ฉันในอย่างที่แกเห็นนี่แหละ
แสดงว่าได้ผัวแก่สิท่า ฉันดีใจด้วยที่ผัวแกตาย
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
เสียใจสิ
จะไปเสียใจทำไม
ผัวเขาตายก็เสียใจไปดีใจแล้ว
โอ้ยไม่ต้องไปเสียใจหรอกได้ผัวแก่อยากตายก็ตายไปเถอะอนาคตจะได้หาผัวหนุ่มๆของเขามั่ง
โอ้ย กำนันไม่เป็นคนพูดแมวอย่าง
ดีเหมือนกันบอกเพื่อน
เฮ้ยสายทานไอ้ที่ฉันพูดพูดเล่นเราเป็น
นี้วะนะเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนกัน คือว่าอย่างนี้นะฉันเนี่ยไม่ได้ไอ้เทิดธรรมดาเมื่อก่อนตอนนี้เราคบหากันอยู่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่ที่สำนักดาบอะฉันไอ้เทิดธรรมดาพอฉันกลับไปบ้านฉันไปลงเลือกตั้งกำนันดวงดีบารมีเกิดได้เป็นถึงกำนันเทิดทุกวันนี้
ถึงว่าอู้ดูอะลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อนเนี่ยอู้ดูภูมิฐานก็กลับมากกว่าเก่าเยอะแยะเลยเพื่อน
นี่สายทานฉันบอกตรงเลยนะ ที่ว่าฉันมาที่นี่ฉันตามคนมาคนหนึ่งมันก็คือไอ้ทุ่ง ไอ้ทุ่งมาที่นี่หรือเปล่า
ฮะ ไอ้ทุ่งเพื่อนของเราได้เหรอวะ
ก็ใช่สิ
โอ้โหเนี่ยตั้งแต่ฉันมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ฉันก็ไม่เคยเจอเจ้าทุ่งกับเองเลยเพิ่งเจอเองเนี่ยเป็นคนแรกและครั้งแรกด้วยนะเพื่อน
แน่ใจนะ
เออแน่ใจสิวะ
ไอ้ทุ่งไม่ได้มาที่นี่แน่นอน
ไม่ได้มา
แต่เมื่อกี้ฉันตามมาติดเห็นหลังไวๆหายเข้ามาในบ้านของเธอ
เอ๊ะไอ้ทุ่งมันผ่านมาทางนี้เหรอ
แสดงมันไม่ได้แวะมางั้นเหรอ
เอ๊ะไม่นะเพื่อน
เอาอย่างนี้แล้วกันสายทานในเมื่อไอ้ทุ่งมันไม่ได้แวะมาที่นี่ฉันขอฝากเธอไว้สักหน่อยหากมาดแม้นว่าไอ้ทุ่งเนี่ยมันมาที่นี่หรือว่าเธอได้ข่าวว่ามันอยู่ที่ไหนเธอรีบรายงานบอกฉัน
เออได้
ฉันจะมาจับตัวไอ้ทุ่งในมือฉันเองเพราะตอนนี้ไอ้ทุ่งเนี่ยมันเปลี่ยน
เออ
เป็นคนละคนเมื่อก่อนไอ้ทุ่งเคยดีแต่บัดเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นไอ้โจรร้ายขึ้นปล้นบ้านฉัน
ขนาดนั้นเชียวเหรอวะเพื่อน
ก็จริงอะสิ เอาละในเมื่อไม่มาที่นี่ก็ไม่เป็นไรแต่ฉันขอฝากเธอเนี่ยเป็นหูเป็นตา ช่วยดูไอ้ทุ่งให้ฉันหน่อย หมดหน้าที่ฉันแล้วฉันจะรีบตามไอ้ทุ่งไป ฉันกลับก่อนล่ะ
เดี๋ยวถ้าฉันได้ข่าวคราวทุ่งละฉันจะส่งข่าวคราวไปบอกเอง
อย่าลืมบอกฉันล่ะ
เอ
ฉันกลับก่อนนะเพื่อน
อไปเถอะเพื่อนโชคดีรีบไปนะ
ไปกลับบ้านเถอะกำนัน
แหมมัวลิกลักลีลอยอย่างนี้เลยนะอีเหี้ยจะไปไม่ไปสักที
ไอ้ทุย
เขาด่าใครวะน่ะ
อ้าว
มาเล่นที่นี่
ทำไมครับ
คนชาวอำเภอพางกระต่าย เขาเกลียดโกงเปล่าวะ
ไม่รู้สิ
ก็กูเดินกูจะหายเข้าไปอยู่แล้วกูได้ยินแว่วๆเหมือนมีคนด่ากูว่าไอ้เหี้ย
ผมก็ได้ยินนะ
มึงได้ยินเหรอ
ได้ยินเหมือนกัน
สายทัน
อ้าวมีอะไรวะเพื่อน
คือว่าฉันสงสัยเมื่อกี้ฉันจะไปอยู่แล้วฉันได้ยินมีคนด่าฉันว่าไอ้เหี้ยเธอด่าฉันหรือเปล่า
มันไม่ใช่นะเพื่อน หูฝาดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่เห็นมีใครด่าแกเลยมีแต่ฉันเนี่ยบ่นลับหลังพึมพำพึมพำว่าโอ้โหเมื่อกี้นะพอแกเดินหันหลังนะอุ้ยดูข้างหลังน่ะลักษณะท่าทางน่ะเหมือนกับอาเฮียเลยเพื่อน
ฉันเนี่ยนะ ลักษณะเหมือนไอ้เฮีย
เฮียตรงไหนวะนะ
เฮ้ย ไอ้ทุยดวงกูกำลังจะดีเว้ย
ครับ ครับครับ
ราศีกำลังจะจับ แค่มองข้างหลังเนี่ยเหมือนไอ้เฮียแล้ว
ครับ
งั้นฉันหมดหน้าที่กลับก่อนนะ
ราศีโจรนะสิ
ฉันขอโทษหูไม่ดีหูไม่ดีไอ้ทุย
โชคดีเพื่อนโชค
ครับ
กลับ
ดีเพื่อน
กลับ ไป
แม่จะไปก็ไม่ไปมัวลักลีลักลีลอยอย่างนั้นแหละไอ้สัตว์
เอ้ยโอ้โหเต็มหูเลยทีนี้
ไอ้ทุย
ครับ
แล้วมองมาทำไมทางกูวะไอ้ทุย
เมื่อกี้กูว่ากูหูแว่ว อีทีนี้กูว่าหูคงไม่ฝาดอ่ะมีคนด่ากูอีกแล้วว่ะ
ด่าว่าไงอ่ะ
ด่ากูไอ้สัส
โอ้โหผมก็ได้ยินเหมือนกัน
มึงได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินเน้นๆเลย
สายทัน
อ้าวมีอะไรอีกวะเพื่อน
ก็ฉันสงสัยสิ
สงสัยอะไรอีกอะ
มีคนด่าฉันอีกแล้วเธอหรือเปล่าด่าฉันน่ะ
ฉันเนี่ยจะไปด่าใครเป็นเองก็รู้นิสัยนะฉันน่ะปากคอเนี่ยไม่จัดจ้านขนาดนั้นมีแต่ฉันบอกว่าแต่แรกอะมองข้างหลังอะเหมือนอาเฮียแต่พอดูแกข้างหน้าเนี่ยนะอุ้ยเหมือนพระเอกหนังหรือว่าเพื่อนพระเอกหนังอะ
ทำไม เหมือนใครวะ
ที่มีชื่อว่าไอ้สมบัติอะ
ฮะสมบัติ
สมบัติเบธานีอะเพื่อน
โอ้โหจะเปรียบกูเป็นดาราวัยรุ่นหน่อยก็ไม่ได้ล่อซะแก่งากเลยเชียว
เอาแกก็ยังหล่อนะเพื่อน
แต่ไม่เป็นไร
นี่ไม่ใช่
เหมือนดาราสักคนก็ยังดียังภูมิใจ ฉันไปก่อนละอย่าลืมข่าวไอ้ทุ่งนะถ้าเกิดเจอรีบบอกฉันด้วยไอ้ทุย
เออรีบไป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 
ครับ
หมดหน้าที่กลับ
เฮ้ยฉันเหนื่อยซะแล้วเชียว
สมบัติที่ไหนวะ
แม่
อย่างนี้เขาเรียกซากสัตว์
มาทำไปพูดดีท่านู้นท่านี้ทำยังกับเราไม่รู้จักนิสัยใจคอไม่ได้เทิดเนี่ย
เดี๋ยว
มันนี่เป็นคน
ยายสายทาน
อ้าวแล้วลูกพี่มึงไปเนี่ยแล้วมึงเนี่ยจะอยู่ทำไมกูบอกแล้วไงว่าไอ้ทุ่งเนี่ยมันไม่เคยมาที่นี่ไม่เคยแวะมาที่นี่แล้วมึงอะมีปัญหามีข้องใจอะไรอีก
คือว่า ฉันน่ะสงสารไอ้ทุ่งมันฉันเป็นลูกน้องกำนันก็จริงแต่รู้สึกว่าสงสารมันฉันอยากจะช่วยมัน เชื่อฉันเถอะ
นี่พูดจริงเหรอ
ใช่ดูสิหน้าตาฉันไม่เคยลอกแลกเลยดูดิ
นี่ขนาดไปหลอกแหลกนายสันดาน
เป็นคนคบได้
ฉันเห็นและรูปร่างลักษณะหน้าตาแกแล้วฉันน่าเชื่อใจว่าแกเนี่ยคบได้เอาอย่างนี้ถ้าแกอยากช่วยทุ่งจริงๆแล้วก็เมื่อตะกี้ มันกระโดดไปทางสวนหลังบ้านน่ะแล้วก็มันยังมีลูกน้อยสองคนในป่านี้ไม่รู้จะเป็นตายได้ยังไงงั้นรีบเองรีบตามไปช่วยเหลือไอ้ทุ่งกันแล้วกัน
งั้นฉันไปช่วยไอ้ทุ่งก่อนนะ
ส่วนทางนี้ฉันจะรับได้เทิดไปเอง
แต่โชคดีแล้วเจอกันใหม่
โอ้ย ไอ้ทุ่ง อุ้ยตายแล้วดูที่ในความรีบร้อนไอ้ทุ่งน่ะ มันคว้าลูกของเราไปแล้วมันก็ทิ้งลูกผู้หญิงไว้ให้กับเรา เราก็รู้จักนิสัยใจคอไอ้ทุ่งมาดีมันก็คงจะเลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดีและเราก็จะเลี้ยงลูกของมันได้เป็นอย่างดี แม่ชื่อสายทาน พ่อเจ้าทุ่งงั้นเจ้าชื่อทับทิมกันแล้วกันนะลูกไปอยู่กับแม่
แล้วสายทานก็นำลูกของเจ้าทุ่งไปเลี้ยงเขาไว้นะครับคนผู้หญิง แล้วเจ้าทุ่งก็หลบหนีกำนันเทิดมา
อยู่ไม่ได้แล้วถ้าเกิดอยู่เราต้องตายแน่ รีบหนีก่อนดีกว่า
แล้วเจ้าทุยก็ด้วยความสงสารเจ้าทุ่งต้องการอยากจะมาช่วยนะครับ
มึงไปไหนของมึงวะไอ้ทุ่ง กูจะช่วยมึงจะขืนมึงอยู่ต่อไปเจอกำนันจะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ทุ่ง
เอ้า ไอ้ควาย
ไอ้ทุยเว้ยไอ้ทุ่งเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไอ้ทุ่งเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยฟังกูก่อนเฮ้ยอย่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทุ่งไอ้ทุ่งเดี๋ยวไอ้ทุ่งเดี๋ยวใจเย็นไว้เฮ้ยไอ้ยา
ไอ้ทุยมันตึ้ง ดีนะมึงหลบถ้าไม่หลบมึงตายแน่
โอ้ย ไอ้ทุ่งมึงเล่นกูเสียหายใจหมดเลย
ใจหาย
ถ้าใจหายก็ตายสิหายใจนี่ยังอยู่
มึงต้องการจะมาฆ่ากูใช่ไหม
กูไม่ได้ฆ่ามึง
มึงอย่าเข้ามานะแต่เข้ามากูฟันคอขาดเลยด้วย
เฮ้ยมึงฟังก่อนกูไม่ได้ฆ่ามึงกูมาช่วยมึง
มาช่วยกูเหรอ
ใช่กูสงสารมึง
เป็นไปได้ไง
อ่ะ
มึงเป็นลูกน้อย ของไอ้เทิด
ใช่
ซึ่งเป็นศัตรูของกู
กูรู้
แล้วมึงจะมาช่วยกูได้ยังไง
ก็ไอ้กำนันเทิดน่ะเอาเมียมึงไปขังไว้แล้วมึงขึ้นบ้านมันไปมันหาว่ามึงเป็นโจรบุกบ้านมันอีกกูเห็นแล้วกูสงสารมึงกูอยากจะช่วยมึง
แน่ใจเหรอ
เออสิวะ
ว่ามึงจะเป็นคนดีได้มึงกลับตัวกลับใจได้จริงๆอะ
จริง
ถ้ามึงกลับตัวกลับใจได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ มีดที่มึงถืออยู่มึงวางก่อนเลย
อ๋องั้นวางอาวุธแล้วเรามาคุยกันดีๆต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ใช่กูวางแล้วกัน
เรามาคุยกันเฮ้ยมึงวางอะไรเนี่ยถ้ามึงวางอะไรเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเมื่อ
เอาเฮ้ย
โอ้ยไอ้ทง
อะไร
มึงจะทำอะไรกูอีกแล้วกูบอกกูจะช่วยมึงจะฆ่ากูทำไม ใจเย็นสิวะ
มึงแน่ใจเหรอ
ก็แน่ใจสิกูบอกจะช่วยมึงอันนี้กูวางอาวุธแล้วไม่มีมีดแล้ว
แน่ใจนะ ไม่ทำร้ายกูจริงๆอะ
กูไม่ทำร้ายมึง
กูนึกไม่ถึงเลย ว่าไอ้เธอ เป็นเพื่อนร่วมนามสาบานแท้ๆ มันยังกล้าทำกูได้ถึงขนาดนี้
ใช่
ฮะ
หาใคร
เฮ้ย ลูกสาวกู กูมีลูกชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งอะทำไมเป็นผู้ชายหมดเลยล่ะ
เอากูจะไปรู้มึงเหรอ
เฮ้ย ใช่แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ ลูกกูอีกคนหนึ่งอะ ต้องอยู่กับไอ้สายทานแน่เลยอะผู้หญิงที่ไว้กินนม
สายทาน
ลูกพ่อเดี๋ยวก่อนลูกพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะจุดไว้เฮ้ย มึงใจเย็น
ปล่อยสิ
เดี๋ยวก่อนไอ้ทุ่ง มึงจะทำอะไรเนี่ย
กูจะไปหาลูกกู ลูกกูอยู่กับสายทาน กูจะเอาลูกกูกลับคืนมาไงเล่า
โอ้มึงไปมึงก็ตายเปล่าไอ้ทุ่งมึงลองคิดดูมึงบอกว่ายายสายทานนั้นเป็นเพื่อนมึงลูกมึงอยู่กับเขาเขาก็ต้องดูแลเลี้ยงลูกมึงเป็นอย่างดี แต่ตอนนี้ลูกเขาอยู่กับมึงมึงก็ต้องดูแลเลี้ยงลูกเขาให้เป็นอย่างดี
ที่มึงพูดมาก็มีเหตุผลเช่นเดียวกัน ใช่สิ ตอนนี้ถ้ากูเกิดกลับไป พวกสมุน ของกำนันเธอต้องฆ่ากูตายแน่
ใช่
ขอบใจมากช่วยเตือนสติกูไว้ งั้นมึงอุ้มลูกก่อน
เดี๋ยวกูอุ้มให้ โอ้ นี่ลูกมึงเหรอ
อ่ะลูกกูสิ
โอ้โหหน้าตาน่ารักเนาะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูหน้าตามันสิ
เป็นยังไง
เหมือนกับอีเหนแรกเกิดเลย
โอ้โห
ฮะ
ลูกกูโตขึ้นมันจะหล่อรู้ไหม
เหรอหล่อตรงไหนวะน่ะตาก็โบปากก็หวองอ่ะ แล้วมีการชูมือดีใจ <laughs> มันเต็มใจเกิดไหมเนี่ยลูกมือ
มึงฟังกูให้ดีนะ
ทำไม
กูนึกไม่ถึงว่ากูชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้ เป็นเพราะไอ้เชิดเพียงคนเดียวเท่านั้น
มันทำให้ชีวิตมึง
ที่ทำชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้
ใช่ชีวิตมึงต้องบัดซบ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในเมื่อเป็นคนดีไม่ได้ แล้วมันจะทำทำไมความดี
แล้วมึงจะทำยังไง
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กูจะขอออกปล้น
กับฮะ
ออกจี้
โอ้โห
ลูกกู
เดี๋ยว มึงบอกว่าจะออกปล้นออกจี้
ก็ใช่อะสิ
โอ้โหนี่กูหนีเสือปะจระเข้เปล่าวะ
มึงฟังกูก่อนสิ ที่กูจะปล้นในครั้งนี้ กูจะปล้นเฉพาะคนรวย คนที่โกงกิน คนที่เอารัดเอาเปรียบพวกชาวบ้านพวกชาวนาทั้งหลายพวกโกงกิน หมายความว่าปล้นคนรวยช่วยคนจนยังไงวะ
อ๋อปล้นคนรวยแล้วช่วยเหลือคนจน
ก็ใช่
เป็นความคิดที่ดีนี่หว่า
แต่กับเพื่อนนี้เฮ้ยลูกกูยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย มึงต้องช่วยตั้งชื่อลูกกูหน่อยได้ไหม
อันนี้ลูกมึงออกตั้งนานแล้วยังไม่มีชื่อเลย
ก็ใช่สิกูยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกกูเลย
มึงชื่อว่า
กูชื่อไอ้ทุ่ง
เมียมึงชื่อ
ละทม
กูชื่อไอ้ทุย
อ่ะฮะ
อักษรทอทั้งนั้นเลยมึงชื่อว่าไอ้ทุ่งเมียมึงชื่อว่าละทม
ใช่
กูชื่อว่าไอ้ทุย งั้นลูกมึงคนนี้กูจะขอตั้งชื่อให้มันว่า ไอ้ถอก
เฮ้ย
เพราะไหมถอกหลานลุง
ไอ้หน้าเกลียด โอ้โห นี่ลูกกูเป็นพระเอกนะเนี่ยมึงจะชื่ออะไรนะแกว่าชื่ออะไร
ชื่อไอ้ถอก
โอ้โห แล้วเวลา ตอนเล็กๆไม่เท่าไหร่อ่ะแต่เวลาโตแล้ว มึงเวลาเดินไปเนี่ยลูกกูไม่อายเขาแย่เหรอ
อายทำไม
ทำไมอ่ะ
เวลาเดินไปไหนมาไหนเขาก็จะถามว่าไปไหนมาล่ะไอ้ถอก ถ้ามันบวชแล้ว
อ่ะฮะ
อายุพอบวช พอบวชศึกออกมาแล้วพอเห็นปุ๊บชาวบ้านเขาเห็นปุ๊บเขาจะทักกันว่าไปไหนมาล่ะทิศถอก
เอาไว้ตั้งชื่อลูกมึงคนเดียวเดี๋ยวไม่เอาหรอก
ไอ้นี่ชื่อ
น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนล่ะไอ้นี่ชื่อไอ้ถอกไอ้นั่นชื่อไอ้ทิมเวลาเดินคู่ไปเขาก็ทักกันว่าไปไหนกันมาล่ะทิศถอกทิม
ยิ่งพูดยิ่งเหลวไหลยิ่งมึงนี่ทะลึ่งจริงๆไม่เอาหรอก
ไม่เอาเหรอแล้วชื่ออะไรดีอะ
สำหรับลูกกู กูจะตั้งชื่อว่าไอ้ไทยแล้วกัน
ไอ้ไทย
และลูกสายทาน กูจะตั้งชื่อว่าไอ้เสือดีไหม
อ๋อลูกมึงชื่อว่าไอ้ไทยลูกสายทานชื่อว่าไอ้เสือ
ใช่
นี่ก็เป็นที่มาจากในท้องเรื่องที่มีชื่อว่า เสือสั่งฟ้า พยัคฆ์พยองภาคสองมา